เฮ้ยอาจารย์ คือแบบจะเอายังไงดีกับชีวิตคุณดนุชาบอก
ครับ
ผมโดนเพื่อนร่วมงานเนี่ยกดดัน จะทำให้ออกเลย แก้ปัญหายังไงดีอาจารย์ เพื่อนในที่ทำงานมันกดดัน มันจะเอาเราออกอะ
เอ้า
เราจะสู้มันยังไงอะ
ก็เอาพี่พี่ก้องนูโวก้องสหรัฐมาตอบเลย กูไม่ออก
ว่า
ออกกูจะเอาอะไรแดก <laughs> ไม่เคยดูลัดดาแลนด์เหรอฮะ โอ้โหได้อารมณ์มากเลยลัดดาแลนด์เนี่ย ออกทำไมอ่ะให้คนอื่นกดดันเราทำไมอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ แล้วทำไมต้องกดดันเพราะเพื่อนร่วมงานด้วย อ้าวผมยกตัวอย่างหลานผม หลานสาวน้องจุยสมัยเรียน โทรมาลงนะโดนรุ่นพี่แล้วกดดันอะไรเนี่ย ผมบอกไม่รู้หรอกมันเป็นหลักจิตวิทยา รุ่นพี่เขาประชุมกันคุยกันว่าจะจิตวิทยาจะไซโคน้องยังไง จะอบรมยังไง จะจัดกิจกรรมยังไงให้น้องรักสามัคคีกัน ตามน้ำเขาหน่อย สงสารเขา เขาอุตส่าห์คิดแผนมา ตามน้ำสักหน่อยเหมือนกันครับ ถ้าเพื่อนร่วมงานจะอย่างนั้นจะอย่างนี้ อืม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 อ่ะถ้าเขาเหมือนที่ผมแซวไงว่า พี่บางทีความตกต่ำความผิดพลาดของเราอ่ะ มันทำให้คนอื่นมีความสุขนะ ถ้าเรา perfect มากสมบูรณ์แบบมาก วันนี้ผมไปเตะบอลเงี้ย เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ สนุกจะตาย ไม่ต้องไปจริงจัง เล่นเก่งมากไม่มีใครอยากเล่นกับคุณนะ อาจจะมีบ้างแต่เฮ้ยอันนี้เล่นเก่งมาเล่นทีมนี้หน่อย บางทีจริงจังมากเจ็บอีกละ ผมบอกบอลสนุกสนานบอลสุขภาพเราจะไปใส่ใจทำไมนักหนา เฮฮาไปเล่นไม่เก่งก็ตลกไปเลย เหมือนเราพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งแล้วก็ฮ่าฮ่าไป Are you happy in Thailand? Do you like Thai food? Goodbye รีบลาเลยอย่าถามคืน เดี๋ยวอย่าอย่าตอบยาวเดี๋ยวเขาถามคืน ความหมายเดียวกันครับ ทำงานทำหน้าที่ของเราไปเถอะครับ ไม่ต้องให้เพื่อนร่วมงานต้องยอมรับ ต้องยืนตบมือให้ตลอด ตราบใดที่เราทำหน้าที่ของเราได้อย่างดี ทำยังไงก็ได้ครับ ให้บุคลิกเราอ่ะอย่าให้ใครมาข่มมารังแกได้ มีความชัดเจนในตัวเอง เขาเรียกอะไรนะ อ่อนน้อม อ่อนโยนแต่อย่าอ่อนแอ อ่อนโยนแต่อย่าอ่อนแอ แต่เราก็จะไม่ไปเข้าเข้าวงไหนวงแตกที่นั่นก็ไม่เอา บุคลิกอย่างนั้นก็ไม่เอา ต้องต้องเข้าได้กับทุกกลุ่มทุกคน แต่อย่างที่คุณเคนโดบอกบางทีเพื่อนไม่ต้องเยอะก็ได้ อ่าสองคนก็นินทาคนได้แล้ว <laughs> จะพูดประโยคนี้ทำไมเนี่ย หรือผมคำพูดนั้นเล็กหน่อย เขาพูดกับธนนท์รายการเขา Lady Night ตอนยี่สิบกว่าๆเหมือนเธอเลยธนนท์อยากให้คนมีความสุข อยากให้คนยอมรับ อยากให้คน happy เหมือนผมไงผมชอบเสิร์ฟไงคุณเคนโด อยากให้คนมีความสุข อยากให้เป็นที่รัก มึงเชื่อไหม พอห้าสิบหกสิบเนี่ย ไม่แคร์อะไรแล้วแหมแหมผมบอกเฮ้ยใช่ ผมมาสี่สิบหกจะสี่สิบเจ็ดใกล้จะเข้าสู่ห้าสิบผมเพิ่งพูดกับส้มไปไม่กี่ ไม่กี่วันหรือวันเมื่อวานนี้เองด้วยซ้ำว่าเฮ้ยบางทีเราก็ไม่ต้องไปเกรงใจคนจนใช้ชีวิตลำบากเกินไปนะ อ่า ผมดูคอนเสิร์ตคุณตุลบอดี้สแลม อ่าเขาร้องเพลงอยู่แล้วมีคนถ่ายรูปเขาเยอะเขาทำมืออย่างนี้เลย พอพอหยุด ถ่ายทำไมอ่ะ รู้นะบางทีอยากถ่ายไปฝากเพื่อนที่ไม่ได้มา แต่ถามจริงเถอะ ตอนตีสาม ตีสี่ ที่เรามาเปิดคอมแล้วจองตั๋วเนี่ย มันอยู่กับเราไหมโอ้โหคนเฮเลยฮะ ตอนสิบโมงเราเอาคอมมาเปิดเพื่อจะคีย์จองบัตร มันอยู่กับเราไหม มันก็ไม่อยู่ ไม่น่าเชื่อพี่ตูนจะพูดประโยคนี้นะบางครั้งเราต้องเห็นแก่ตัวบ้าง เห็นแก่ตัวในการที่เราจะมีความสุข กับคอนเสิร์ตตรงนี้ ความทรงจำมันไม่อยู่ในโทรศัพท์หรอกครับ มันอยู่ที่ตรงนี้ครับ เฮ้ย นึกออกไหมฮะ บางทีเราต้องไปทำงานแล้วแคร์คนรอบข้างมากเพื่อนร่วมงานอย่างนั้นอย่างนี้เขาจะมากดดันใครจะมากดดันเราได้ครับถ้าเราทำงานทำหน้าที่เราได้อย่างดี เต็มที่เต็มความสามารถเต็มเวลา เฮ้ยหัวหน้าก็ต้องชอบเรา จริงๆเพื่อนร่วมงานก็ต้องชอบเราด้วยเพราะเราทำงานอย่างดีทำงานเต็มที่ เมื่อเราทำงานอย่างดีเต็มที่มันไม่น่าจะมีใครว่าอะไรเราได้นะครับเฮ้ยไอ้นี่ทำงานดีทำงานสมบูรณ์แบบจังเลยไอ้นี่ขยันขยัน ไอ้นี่แบบสุดยอดเลยได้เลยครับ นึกออกไหมฮะ ถ้าเราจะอยู่ในสถานการณ์นั้นต้องเช็คตัวเอง ทำหน้าที่เราให้เต็มที่อย่าไปแคร์คนอื่นมากหัวหน้าไม่ทำอะไรเราหรอกถ้าเราทำงานดีแต่พวกนั้นมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ครับ
ฮะ